มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ชุด To Bangkok Thailand To Bangkok on the iconic Tuk Tuk Discover Outstanding Architecture เสาชิงช้า และจึงถูกนำมารังสรรค์ผ่านชุดประจำชาติอันทรงคุณค่า ตัวชุดใช้เทคนิคการตอกลายผ้า ตกแต่งด้วยเพชรสีแดงทับทิม ผสมผสานความเป็นร่วมสมัยได้อย่างงดงาม ออกแบบและตัดเย็บโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ มิสแกรนด์กระบี่ ชุดที่ว่า ใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน ผ่านความงดงามของธรรมชาติ ที่รังสรรค์บนผืนผ้าบาติกอารยธรรมจากอินโดนีเซีย สู่งานหัตถศิลป์ล้ำค่าของไทย ออกแบบโดย ร้านสมายเวย์สุราษฎร์ธานี ตัดเย็บโดย ร้านห้องทำชุด by From ถ่ายทอดชุดประจำชาติไทย ผ่านหน้าตมวยไทย โดยมีโขนเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่การบูรณาการผสมผสานของศาสตร์และศิลป์ของวัฒนธรรมไทยจากอดีตสู่ปัจจุบัน พร้อมทั้งหยิบยกหนุมาน ตัวละครที่มีความเกี่ยวโยงกับท่ามวยลพบุรี มาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติอย่างสร้างสรรค์ต่อสายตาชาวโลก ออกแบบและตัดเย็บโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ ปูน้ำจืดอันดับที่ 6 ของโลก มีลักษณะการเคลื่อนไหวหุบเข้าและกางออก คล้ายการขยุ่ม ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นจึงเรียกขานกันว่าแมงยุ้มวะ สามารถพบเห็นได้ที่แก่งบางระจัน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ออกแบบโดย สุทธิสรอินสม ตัดเย็บโดย ร้านห้องทำชุด by From มิสแกรนด์กลุ่มพืชยาเสพติดในขณะนี้แล้วนั้น จึงหยิบยกเอากัญชามาสื่อผ่านในรูปแบบของชุดประจำจังหวัด และมาถักทอเป็นผ้าผืน แล้วบอกกล่าวเรื่องราวเล่าถึงประโยชน์ของกัญชาที่นำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคทางการแพทย์ จังหวัดกาฬสินธุ์ผลมีขนาดใหญ่ รูปทรงยาว เปลือกหนา รสชาติอร่อย ผลสุกผิวสีเหลืองทองจนถึงสีแดง ตัวชุดใช้ผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ผสมผสานแฟชั่นในยุคปัจจุบัน เพิ่มความระยิบระยับวิบวับแวววาว นำเสนอภูมิ ชุดหม่ำชัยภูมิ จากตำนานพรานป่าที่ออกล่าสัตว์เป็นระยะเวลานาน จึงนำเนื้อที่ล่าได้มาถนอมอาหารโดยการสับให้ละเอียดคลุกเคล้าให้เข้ากับข้าวเหนียวและเกลือเหนียวพร้อมพริกลูกโดดแซ่บจี๊ดถูกปากคนทั่วทั้งแผ่นดิน ชุดออกแบบโดยอลงกรณ์กองอิน ความสวยงามความโดดเด่นภายในวัดมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็น ด้านหน้าได้จำลองซุ้มประตูทางเข้า ผสมผสานกับความสวยงามของชุดไทยร่วมสมัย และด้านหลังนำเอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือถ้ำพญานาค ให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความงดงามของวัดที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยอีกด้วย ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลังกูล ชุดไทยซิลจา ดินเผาทรงเครื่องเบญจสิริ หยิบยกเครื่องปั้นดินเผา เอกลักษณ์ของชาวปทุมธานี ใช้ชื่อว่าไทยซิลจา ไว้สำหรับจำหน่ายในต่างประเทศ อ่อนหวาน ดึงดูดให้ใครที่เห็นก็ต้องหันมามองในความสวยงามตระการตา จึงเป็นชุดที่บ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดปทุมธานี และยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล เชื้อเชิญผู้คนทั่วโลกให้เข้ามารู้จักของดีของเมืองราชบุรี เชื่อว่าหากใครได้บูชาแม่นางกวักจะมีแต่โชค ทรัพย์สมบัติสลิงคาร พูดจามีแต่คนเชื่อถือ ณจังงัง ณเมตตา ออกแบบและตัดเย็บโดย กันดั้มห้องเสื้อ อีแก้วอีคำเชียงใหม่ มิสแกรนด์ ผู้ออกแบบได้นำเอาตอนนางผีเสื้อสมุทรแปลงกายเป็นมนุษย์มาออกแบบโดยผ่านการเชิดหุ่นกระบอกไทยที่เป็นศาสตร์และศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทย นำมาประยุกต์ใช้ในชุดประจำชาติมิสแกรนด์จังหวัดระยอง สื่อถึงนางผีเสื้อสมุทรในร่างยักษ์ที่ใช้มนตราแปลงร่างเป็นหญิงสาวที่สวยงามเปรียบเสมือนผู้หญิงที่มีทั้งด้านความแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแต่ยังคงมีความอ่อนหวานงดงามตามแบบฉบับของผู้หญิงไทย ออกแบบและตัดเย็บโดยนายอัครวัฒน์อัครเทียมศิลป์และนายสรัญยูจันบัว
สักชุด เราอยากนั่งหัว
แกะสลักไม้สักทองของช่างชาวล้านนาจังหวัดแพร่ ตัวชุดถูกตัดเย็บด้วยผ้าม่อฮ่อม เครื่องประดับแกะสลักด้วยไม้ บอกเล่าเรื่องราวผ่านป่าอันอุดมสมบูรณ์ เป็นชุดที่มีมนต์เสน่ห์และแฝงไปด้วยความอบอุ่นของศิลปะวัฒนธรรมไทย ออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์
สวยมาก
มิสแกรนด์ภูเก็ตสันงดงามติดอันดับโลก ถูก create ผ่านชุด Fantasy Swimming เพื่อโชว์ความงามทางสรีระแก่ผู้สวมใส่ Present by Fashion on Runway ของโลกใต้ท้องทะเล detail ชุด เน้นงานปักแบบ Gradation แผ่ขยายเสมือนกำลังแหวกว่ายในท้องทะเล ตกแต่งด้วยเพชรสลับกับไข่มุกอัญมณีอันมีค่าจากอันดามัน ออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ บารมีและความอุดมสมบูรณ์ ชาวสุรินทร์มีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับช้าง เคารพนับถือช้างดังญาติผู้ใหญ่ และเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ช้างเกื้อกูลคน คนดูแลช้างจึงได้หยิบยกนำวิถีชีวิตช้างกับคนของชาวสุรินทร์มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชุดคนเลี้ยงช้างคุยเสียชุด ตัวโครงชุดถูกนำเสนอผ่านรูปทรงของช้าง โดยเทคนิคการเชื่อมโลหะด้วยมือ ตามสัดส่วนที่เหมาะสม ตกแต่งด้วยผ้าลายไทยโบราณสีทองแดง เสมือนโลหะที่ใช้ในการขึ้นรูปองค์ช้างเอราวัณ เครื่องประดับที่อ่อนช้อย แต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งของช้าง ถูกนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ช้างเอราวัณ ราชาแห่งช้างทั้งปวง พลังแห่งความศรัทธาที่มีต่อคนไทยมาช้านาน ออกแบบและตัดเย็บโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ สถานที่สำคัญในจังหวัดสมุทรสาครผูกโยงร้อยเรื่องราวต่างๆรวมถึงการแสดงที่เชื่อมโยงความเชื่อพญานาคระหว่างพุทธศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ออกแบบโดยคุณทิวากรแก้ววงศาตัดเย็บโดยทัชใจ วัดดอนเต้าเวียงละกรในวันปีใหม่เมืองเพื่อค้ำจุนพระศาสนาฮอตเติงห้าปันวรรษา ประเพณีสลุงหลวงยังเป็นประเพณีสำคัญของชาวลำปาง ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อ NB Phoenix จังหวัดนครปฐม
แต่งแบบนี้แล้วสวยก็คือสวยเลยนะ
บนหัวได้มีดวงไฟที่สื่อถึงแสงสว่างเรืองรองของล้านนาไทยดังคำกล่าวที่ว่านอนลำพูนหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปี ออกแบบและตัดเย็บโดยบอสสรันละอ่อนลี หลังของชาติเราจึงหยิบยกชาวนามาทำเป็นชุดนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนปัญหาม็อบชาวนาและจากใจลูกชาวนาอยากพูดเพียงแค่ว่าอย่าลืมคำสัญญาชาวนารออยู่ ข้าคือลูกชาวนาทั้งวิญญาข้าติดดิน ปลูกข้าวให้คนกินแต่รากเร้ามานาวนานจังหวัดสุรินทร์
There is a place revealed so rare yet surreal. Once in a lifetime, land of discovery, beauty and mystery.